คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณดาจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่ได้ไปทัศนศึกษากับโรงเรียนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น หลังจากนั้นก็ได้เกิดเรื่องราวแปลกๆชวนหลอนกับทุกคนที่ไปในวันนั้น เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ 22 ปีที่ผ่านมา คุณดามาพร้อมกับเรื่องเหลือจะเชื่อ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 8 กับสายของคุณดากันเลยครับ สวัสดีครับคุณดา
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณดาตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ชลบุรีค่ะ
อยู่ที่ชลบุรี หลับไปหรือยังคะเนี่ย
อ๋อหลับไปแล้วค่ะเพิ่งตื่น
อันนี้เพิ่งตื่นมาตอนนี้เลยป่ะ
ใช่ค่ะ
ปลุกมาตอนนี้เลยแล้วจะมี
<chuckles>
สมาธิในการเล่าเรื่องไหม
อ๋อได้ค่ะพี่แจ๊คได้ค่ะ
นะฮะ คุณดากับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ค่ะ
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
<chuckles>
ฮะ คุณดา
ค่ะ
คุณดาหัวเราะแล้วคุณดาไม่ตอบผมอะ เอา คุณดา คุณดา ได้ยินนะเขาอยู่ในสายนะอ้าว หรือว่าเขายังง่วงอยู่วะขิง คุณดาฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก แล้วแกก็เงียบไปเลย ผมว่าคุณดาอาจจะง่วงปะวะ ขิงเอ้ย มึงบาปกรรมอีกแล้วได้ขิงนะ คุณดา
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับคุณดาไม่ได้ยินเสียงผมใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ค่ะมันค่ะ
อ๋อเสียง มันหายไปโอเคคุณดาปกติแล้วฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ๋อส่วนใหญ่จะย้อนหลังค่ะพี่แจ๊ค
100%
ค่ะ
วันนี้มาคุยกันแบบสดๆเดี๋ยวถามก่อนพรุ่งนี้ทำงานกี่โมง
อ๋อปกติจะขายของค่ะพรุ่งนี้หยุด
อ๋อพรุ่งนี้อยู่สบายๆดิ
ได้ค่ะ
มาคุยกันถึง7 โมงเช้า หยอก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 นะครับมาคุณดาทางทีมงานฝากมาบอกให้คุณดาเวลาเล่าช้าๆไม่ต้องรีบนะ
<chuckles> ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ต้องเร่งตัวเองเล่าไปเว้นวรรคไป
ค่ะ
เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ22 ปีที่แล้วยังจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดี
ได้ค่ะ
เหลือจะเชื่อทำไมเกิดอะไรขึ้น
ค่ะก็อันนี้ดาเล่าเลยนะคะ
ได้เลยจ้ะ
ค่ะเรื่องนี้ก็ย้อนไป22ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ย ดาอายุประมาณ10ขวบค่ะ
ครับ
10ขวบเนี่ยอยู่ประมาณป .4
10 ขวบ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะชั้นป .4 เนี่ยโรงเรียนประถมเนี่ยดาเรียนที่โรงเรียน ประจำหมู่บ้านเป็นโรงเรียนเล็กๆอะนะคะในหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ตอนประถมตอนเด็กเนี่ยอาศัยอยู่บ้านกับน้าสาวนะคะเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยทำงานในกรุงเทพ
อืม
แล้วทีเนี้ยปกติแล้วของโรงเรียนเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการจัดทัศนศึกษาในแต่ละปี
ครับ
ซึ่งปกติแล้วบางปีก็จัดภายในจังหวัด หรือจัดในจังหวัดใกล้เคียงเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยแต่ปีเนี้ยปีที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยคือ
ครับ
เราคุณครูเนี่ยตกลงกันว่าจะพาไปทะเลที่จันทบุรี
ครับ
ค่ะ ก็นัดวันอะไรกันเรียบร้อยค่ะแล้วก็เตรียมแผนกันว่าก็คือจะออกจากโรงเรียนเนี่ยวันศุกร์ตอนกลางคืน
อืม
แล้วก็จะไปถึงที่ทะเลเนี่ยวันเสาร์ตอนเช้า
ครับ
แล้วก็จะเที่ยวกันทั้งวันค่ะแล้วก็จะกลับมาถึงเนี่ยคือเหมือนแบบว่าวันเสาร์ตอนกลางคืนวันอาทิตย์ก็พักผ่อนวันจันทร์เรียนปกติ
อืม
ค่ะ แล้วทีเนี้ยวันที่จะเดินทางเนี่ย ก็คือเดี๋ยวบอกก่อนว่าดาเนี่ยตอนที่เรียนประถมเนี่ยก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง
ครับ
เพื่อนสนิทเนี่ยอันนี้ดาสมมติว่าชื่ออ้อยนะคะ
ครับ
อ้อยเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่เหมือนแบบ เรียนตั้งแต่อนุบาลจนมาประถมด้วยกันแล้วก็ มีกันอยู่แค่นี้เลยเพื่อนสนิทกันสองคน
อืม อืม
ครั้งเนี้ยคือไปเที่ยวเนี่ยก็คืออ้อยเนี่ยเขาจะปกติแล้วอ่ะคือดากับอ้อยจะนิสัยเหมือนกันคือว่า
ครับ
จะเป็นคนขี้เมารถ
ครับ
เวลานั่งเนี่ยก็คืออยากจะนั่งแบบริมหน้าต่างนั่งชมวิวนั่งรับลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วปกติเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ไปเที่ยวเนี่ยดาก็จะเป็นคนนั่งริมหน้าต่างตลอด
ครับ
อ้อยเขาก็จะนั่งริมทางเดิน แต่ว่ารอบเนี้ยอ้อยเขาก็เลยบอกกับดาว่า ดาแบบเราขอนั่งริมหน้าต่างได้ไหมเผื่อแบบว่าเหมือนแบบที่ผ่านมาดานั่งริมหน้าต่างมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อ้อยขอนั่งบ้างเผื่อแบบต่อไปอ้อยไม่ได้นั่ง อืม
ครับ
ดาก็เลยบอกว่าโอเคได้ก็นั่งค่ะ รถเนี่ยออกจากโรงเรียนประมาณ 3 ทุ่ม
อืม
ก็เดินทางมาเรื่อยๆอะค่ะพี่แจ๊คเดินทางมาเรื่อยๆ
ครับ
เหมือนแบบเริ่มมันดึกแล้วก็เริ่มหลับกันไปเริ่มงัวเงียกันไป
อืม
มารู้ตัวอีกทีนึงอะเหมือนอันนี้แต่จำเวลาไม่ค่อยได้
ครับ
แต่ว่า รู้สึกว่าเหมือนแบบรถมันเริ่มโคลงเคงโคลงเคงเงี้ยค่ะเหมือนแบบจะลงซ้ายทีขวาทีอะไรเงี้ย เหมือนในที่สุดแล้วเนี่ยเหมือนรถมันลงไป
อืม
ค่ะคว่ำลงไป
อืม
ค่ะแล้วทีเนี้ย ตอนนั้นมันก็เหมือนมันชุลมุนอะนะคะว่าแบบไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไร
โห ครับครับมันเร็วมากใช่ป่ะช่วงนั้นมันเกิดแบบปุ้ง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 แป๊บเดียวเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมเออเออเออ
พอทีเนี้ยพอเหมือนรถมันลงไปแล้วเนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่าเอ้ยมีรถพยาบาลรถอะไรมาคนก็วุ่นวายชุลมุนกันหมด
ครับ
แล้วมาเหมือนแบบมาจำเรื่องราวได้อีกทีหนึ่งเนี่ยคือตอนที่อยู่โรงพยาบาล
ครับ
ค่ะตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีนักเรียนบาดเจ็บหลายคนนะคะ
ครับ
ส่วนดาเนี่ยก็จะเจ็บตรงที่หัวเข่าเพราะเหมือนน่าจะโดนกระจกบาด
อืมอืม
ค่ะ ตรงหัวเข่าแล้วทีนี้ก็ ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเหมือนแบบ เริ่มสงบแล้วเริ่มไม่วุ่นวาย
ครับ
คุณครูก็จะเริ่มมาแบบเช็คชื่อว่าแบบใครอยู่บ้างใครเจ็บตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ แล้วทีเนี้ยคุณครูก็ได้แจ้งข่าวร้ายว่า
โอ้
อ้อยเสียชีวิต
เฮ้ย
ในที่เกิดเหตุเพราะว่าเขาโดนเหมือนกระจกบาดที่คอ
อ่า ครับ คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวค่ะ
โอ้
ค่ะแล้วทีเนี้ยก็เหมือนตอนนั้นก็ ก็ตกใจนะคะในความเป็นเด็กก็ยังไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าฟูมฟายหรืออะไรมากมาย
ครับ
เหมือนผ่านไปแป๊บหนึ่งค่ะคุณครูก็ถือโทรศัพท์มา แล้วก็บอกดาว่าดาเนี่ยคุณน้าโทรมา คือตอนนั้นน่ะดาก็งงเพราะว่า เหมือนแบบเอ้าทำไมไม่ยังไม่มีผู้ปกครองคนอื่นโทรมาทำไมมีน้าเราโทรมาคนเดียว
ครับ
ก็เลยคุยกับน้าเหมือนน้าก็พูดประมาณแบบว่าเหมือนต่อว่าค่ะแบบเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปอะไรเงี้ย
อ่า
ไปไกลแล้วก็เจอเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วทีนี้ดาก็เลยบอกว่า เอาแล้วก็เพื่อนดาก็มาทุกคนน่ะดาก็อยากมาสิอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
น้าเขาก็เลยว่าไปทุกคนได้ไงที่อ้อยมันยังไม่ไปเลย
อืม
ใช่ค่ะแล้ว
อ่า
ตอนนั้นดาก็งงว่าเอ้าครูบอกว่าอ้อยตายไปแล้วนี่นา
อ่า เออเออ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่ายังไงอะคือแล้วทีนี้คือคุณครูเขาก็
อ่า
ยังไม่มีใครรู้เรื่อง
อ่า
หรือแบบ ว่าแบบผู้ปกครองรู้ได้ยังไงเขาแค่ค่อนงงเหมือนกันครูก็งง
ครับครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ดาก็เลยบอกว่า น้า น้ารู้ได้ยังไงอะว่าอ้อยมันไม่ได้มา
เออ
เขาก็เลยบอกว่า ก็เมื่อกี้มันมาบอกที่บ้าน
ครับ
ว่าเหมือนแบบน้าเขาขายของใช่ไหมคะเขาก็จะปิดร้านประมาณดึก
ครับ ครับ
ค่ะประมาณเขาบอกว่าเที่ยงคืนกว่าๆอ้อยมาที่บ้านแล้วก็บอกว่า
ครับ
น้าโทรไปหาดาหน่อยสิ ว่าแบบเนี่ยรถที่เขาไปเที่ยวกันน่ะรถมันคว่ำนะ
เออ
น้าเขาเลยโทรมาอย่างที่บอก
เฮ้ย
ค่ะ
ณตอนนั้นคือเราก็ยังไม่ได้บอกนะว่า
และ
อ้อยอ่ะเสียแล้วนะเพราะว่าอาจารย์เพิ่งประกาศมาเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
อุ้ยตายเออเออเออ
ค่ะแล้วทีนี้ก็ เหมือนเหตุการณ์ตรงนั้นก็ผ่านไป
ครับ
พอตอนเช้ามาก็เหมือนแบบก็พาคนที่บาดเจ็บก็กลับมารักษาตัวที่บ้าน
เออ
ส่วนศพของอ้อยเนี่ยก็กลับมาทำพิธีต่อที่บ้านปกติ
ครับ ครับ
พอมาถึงบ้านเนี่ยดาก็เลยถามน้าดาก็เลยถามว่า น้ารู้ได้ยังไงว่าอ้อยมันมาเหมือนแบบดาก็ถามซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อืมอืม
เขาก็เลยบอกว่าเมื่อคืนเขาเก็บร้านเข้ามากินข้าวอาบน้ำเสร็จปุ๊บ
อ่า
กำลังจะนอน
อ่า
มีเสียงเด็กผู้หญิงมาเรียกอยู่หน้าบ้านว่าน้าน้าอะไรเงี้ยเขาก็เปิดออกไปก็
ครับ
มาบอกอย่างที่ดาเล่าเมื่อกี้เลยค่ะ
อ่า
ดาก็เลยพูดว่าน้าอ้อยมันเสียแล้วนะศพมันอยู่ที่บ้านเนี่ย
อ่า อ่า
ซึ่งบ้านของอ้อยเนี่ยห่างจากบ้านดาไปประมาณสัก10 หลังได้
ครับ
เขาก็เลยเหมือนแบบ ไม่เชื่อหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวดาจะพาไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีพิธีอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ตกตอนเย็นก็พาน้าไปตามปกติ
ครับ
ก็เห็นคนมีผู้ปกครองมีนักเรียนมีครูอะไรเงี้ยมาร่วมงานกัน
อืม
พอเข้าไปในงานเนี่ยน้าก็เหมือนแบบว่า อยากรู้อะค่ะเขาก็เลยถามแบบทุกคนว่าเนี่ยแบบ รู้ได้ยังไงว่าแบบรถลูกหลานเราคว่ำที่ไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อืม
คือทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อ้อยเป็นคนไปบอก
อุ้ย
ทุกคนเลยที่แบบไปด้วยกัน
ไปบอกไม่ได้แค่คุณน้าคนเดียวคือไปบอกแม่ของเพื่อนๆทุกคนเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะแล้วทีนี้ก็ หลังจากนั้นก็อันนี้คือ part แรกคืองานศพของอ้อยก็จบไปแล้วก็ทุกคนก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ครับ อ่า
คือแล้วก็จะมีส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเรื่องที่มันเกี่ยวข้องต่อกันมา
อ่า
ค่ะก็ต่อกันมาเนี่ยก็คือ8 ปีต่อมาเนี่ยดาอยู่ม.6 แล้วม.6 เนี่ยดาเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดนะคะกลับบ้านทีนึงเนี่ยก็จะกลับแบบอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
พอดากลับมามันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากน้านะคะว่า
อืม
น้าเล่าให้ฟังว่าจะมีอยู่วันหนึ่ง มีเด็กอายุประมาณ4-5 ขวบเด็กผู้หญิง
ครับ
เหมือนแบบไม่รู้ว่าเดินมาจากไหนแต่ว่าชาวบ้านเขาก็คิดว่าเดินมาจากหมู่บ้านใกล้เคียง
อืม
ค่ะรองเท้าไม่ใส่เลยเป็นเด็กผู้หญิงบ้านๆเราเดินมา
ครับ
แล้วก็มาบ้านของแม่ของอ้อยเพื่อนดาที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ 8 ปีก่อน
อืมอืมอืม
ค่ะ เดินมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย หนูเป็นลูกแม่
ครับ
หนูมาเกิดใหม่อะไรเงี้ย
อ่า
คือเหมือนแบบอยู่ๆก็พูดขึ้นมาเฉยๆ
อ่า
แล้วทีเนี้ยผู้ใหญ่เขาก็เลยแบบเหมือนเขาก็ตลกอะค่ะว่าแบบลูกใครว่ามาจากไหนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้ปุ๊บ พอแบบเหมือนเด็กเขาซีเรียสอะค่ะพี่แจ๊คเขาก็แบบจริงจังเขาพูดว่าเนี่ยหนูเป็นลูกแม่จริง
ครับ อ่า อ่า
หนูมาเกิดใหม่แม่ไม่เชื่อหนูหรอกอะไรเงี้ยเขาก็ร้องไห้
ครับ
แล้วทีเนี้ยแม่ของอ้อยเขาก็เลยพูดไปประมาณว่าอะถ้าหนูเป็นลูกแม่หนูบอกสิแม่ชื่ออะไร
อืม
พ่อชื่ออะไร แล้วเราชื่ออะไรเราเป็นใครเงี้ยคือน้องก็ตอบถูกหมดเลย
ครับ
ตอบว่าแม่ชื่อนี้นามสกุลนี้พ่อชื่อนี้นามสกุลนี้หนูชื่ออะไรหนูตายตอนไหน
ครับ
อะไรเงี้ยเขาตอบได้หมดเลย ค่ะ เหมือนตอนนั้นเหมือนแบบแม่ของเพื่อนดาเนี่ยเขาก็เริ่มงงว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอลูกก็ตายไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็เหมือนมองว่าผู้ใหญ่ส่งมาจากซอยไหนแบบเดินมาจากไหน แล้วประมาณผ่านไปสักแป๊บหนึ่งค่ะเหมือนพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยเขาก็ตามมา
อืม
แล้วทีนี้เหมือนแบบผู้ใหญ่เขาก็คุยกันนะคะว่าแบบ
ครับ
เนี่ยแบบเป็นมายังไงทำไมแบบลูกคุณถึงมาบอกเราแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
แม่ของน้องเนี่ยเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่ที่น้องแบบเกิดมาแล้วก็เริ่มคุยได้พูดได้เนี่ย
อืม
น้องเขาก็จะพูดถึงว่าเนี่ยหนูอยากไปหาแม่กับพ่อหนู
ครับ
แม่หนูชื่อคนนี้พ่อหนูชื่อคนนี้พาหนูไปหน่อย
อืม
เขาก็ไม่เคยพามาจนวันเนี้ยน้องเขาเดินมาเอง
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขารู้จักเขาจำทางได้
อืม
ค่ะก็เหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นก็เหมือนแบบว่า ก็จบไปโดยการที่แบบ เอออไปให้เด็กแบบยอมกลับบ้านให้เด็กยอมแบบไม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็หลังจากนั้นเหมือนน้องก็มาบ่อยๆมาเรื่อยๆ
ครับ
เขาก็ถามเรื่อยๆว่าแบบ คือน้องก็พยายามแบบพูดออกมาเรื่อยๆรู้ข้อมูลออกมาทุกอย่าง
อืม
ก็เหมือนแบบสุดท้ายแล้วคนเขาก็เหมือนแบบเชื่อกันไปโดยปริยายอะค่ะว่าแบบ
ครับ
คืออ้อยของเพื่อนที่แบบมาเกิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างที่เขาพูดมามันตรงหมดไง
ใช่ค่ะ
เออทั้งที่เรื่องบางทีเรื่องที่รู้แค่เฉพาะในครอบครัวก็ตอบได้
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะแล้วทีนี้ก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะตอนนั้นดาก็
อ่าอ่า
นานแล้วดามาทำงานอยู่ชลบุรีแล้วน้องก็จะประมาณอยู่12-13
อืม
ขวบ
ครับ
ดาก็เลยอยากหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคุยใหม่ดาก็เลยคุยกับเพื่อนดาว่าเนี่ยแบบ รู้จักน้องคนนี้ไหมที่เขาเคยเล่ากันว่าเป็นไอ้อ้อยมาเกิดใหม่อะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เพื่อนดาเขาก็เลยแชร์เหมือนแบบแชร์หน้าเฟซมาให้
ครับ
ค่ะดาก็เลยเข้าไปดูก็เลยลองทักดูว่าแบบเออเนี่ยน้อง น้องชื่ออะไรอยู่หมู่บ้านไหนอะไรเงี้ยค่ะพี่ชื่อดานะอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็ตอบมาประมาณแบบว่า ดาเหรออยู่ที่ไหนสบายดีไหมเหมือนแบบคุยกันเป็นเพื่อนเลยไม่ได้เป็นเด็ก12 ขวบที่คุยกับผู้ใหญ่26แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ อ่า
เออแล้วดาก็เลยแบบ มองหน้าเขาดูรูปเขาอะไรเงี้ยก็เลยเออมันก็คล้ายๆเพื่อนเราอย่างที่แบบเขาพูดล่ำลือกันมาจริงๆ
อ่าอ่า ครับ
ค่ะก็ มันความรู้สึกอะนะคะพี่แจ๊คก็แค่คิดว่าเออเหมือนแบบ เป็นเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงเป็นน้องสาวอีกคนนึงก็เหมือนแบบเราก็ผูกพันกันมา
อืม
คุยกันมาเรื่อยๆก็จนตอนนี้ ได้อยู่ชลบุรีน้องเขาก็ทำงานที่ชลบุรีก็
ครับ
โตและเขา18แล้วค่ะ
ครับ
ก็ยังคุยกันอยู่แต่ว่า นามองว่าเหมือนแบบตอนนี้เขาโตขึ้นโลกมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็ไม่ได้เชิงว่ายึดติดกับเรื่องเด็กๆเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ
เขาก็ยังดูแลหมายถึงว่าก็ยังไปมาหาสู่เยี่ยมเยียนกันปกติกับแม่ของเพื่อนดาวที่เสียไปแล้ว
อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันก็คือเลี้ยงดูพ่อแม่ของตัวเองให้ดีไปเหมือนเดิม
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
เออนะครับก็ พูดยากนะเรื่องของการ <laughs>
ใช่
กลับมาเกิดแต่บางอันมันก็พูดยากเหมือนกันว่าเขารู้ได้ยังไงอ่ะ เขารู้ข้อมูลลึกๆของบ้านนั้นได้ยังไงอ่ะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะเพราะว่าบางเรื่องต่อให้เป็นเพื่อนสนิทกันขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็จะมีบางอันที่แบบรู้กันแค่เฉพาะในครอบครัว ที่มันจะพิสูจน์ได้ไม่ยากว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออแต่ไอตอนที่ไปประสบอุบัติเหตุกันณตอนนั้นเนี่ย แล้วพอทางคุณครูมาบอกว่าเพื่อนเราเสียชีวิตแต่อีกฝั่งหนึ่งญาติเรามาบอกเฮ้ย เนี่ยบอกแล้วไม่ให้ไปไม่ให้ไปเห็นไหมเนี่ยไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยดูอย่างอ้อยสิเขายังไม่ไปเลยตอนนั้นน่าตกใจเหมือนกันนะช็อกนะ
ใช่ค่ะ
เออและที่สำคัญคือไม่ได้มาบอกน้าคนเดียวไปบอกทุกคนแสดงว่าเขาเป็นคนดีน่ารัก
ค่ะใช่ค่ะ
เอออย่างที่บอกคือก็ตรงกับชื่อเรื่องแหละคุณดาเหลือจะเชื่อ
ค่ะพี่แจ๊ค้
โอ นะครับเรื่องพวกนี้ นะครับโอเคโอเคคุณดานั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อ22ปีที่แล้วนี่ขนาดหลับแล้วยังกลับตื่นขึ้นมาได้เห็นไหม
ได้ค่ะ
เล่าดีซะด้วยขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะคุณดานะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณจ้าสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ